สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของภาษีนะคะอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่ากระทรวงการคลังนั้นเป็นกระทรวงที่สำคัญและมีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีทั่วประเทศโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นบุคคลก็ดีบริษัทห้างร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ดีก็เตรียมที่จะต้องมีการยื่นภาษีนะคะหลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของการกรอกรายละเอียดแล้วก็ความยุ่งยากในการยื่นภาษีค่ะโดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทยที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะต้องมีการคำนวณลงตัวเลขลงค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะกระทรวงการคลังก็เห็นถึงปัญหาแล้วก็เห็นถึงความสำคัญแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะช่วยพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้ทำเรื่องภาษีจากเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆก็เลยมีโครงการดีๆค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่าคลินิกภาษีคลินิกภาษีนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วโครงการนี้ทำเพื่อใครบ้างช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการถอดสลักข่าวค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะและในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารของกระทรวงการคลังนะคะท่านแรกค่ะคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสวัสดีค่ะ ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นรองปลัดกระทรวงการคลังคุณพงษ์ภานุเสวตรุณค่ะสวัสดีค่ะ ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะแล้วก็ท่านรองปลัดนะคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปของโครงการคลินิกภาษีนั้นมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณสุภดานะครับ เอ่อประเทศนี้อยู่ได้จริงๆก็ด้วยภาษีอากรนะฮะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็มาจากภาษีที่พี่น้องประชาชนเสียนะครับกระทรวงการคลังก็เลยมีความคิดกันว่าเอ่อในการที่เราเก็บเงินเก็บทองชาวบ้านเขาเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้การบริการของเราเนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับให้คนเสียภาษีเขามีความสุขกับการเสียภาษีมีความสะดวกกับการเสียภาษี
ค่ะ ค่ะ
จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้นะครับแล้วก็บังเอิญว่าเมื่อคราวครม.สัญจร ที่จังหวัดชลบุรีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยท่านไปเห็นโครงการโครงการหนึ่งซึ่งกรม
ค่ะ
หน่วยงานของกรมสรรพสามิตกรมสรรพากรกรมศุลกากรเนี่ยเขาร่วมกันทำอยู่
ค่ะ
นะครับมีท่านรองพงษ์ภานุเนี่ยเป็นหัวหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ท่านก็ประทับใจในเรื่องนี้แล้วก็สั่งการให้ผมบอกว่าให้ประสานกับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของกระทรวงนะทำการนี้ให้ขยับขยายให้มากไปทั่วประเทศนะครับนั่นเลยเป็นที่มาของคลินิกภาษีครับ
ค่ะ ค่ะ ถามทางท่านรองปลัดบ้างดีกว่านะคะ แสดงว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้พูดมาเนี่ยโครงการนี้เคยเกิดขึ้นแล้วเหรอคะท่าน
ครับเอ่อจริงๆเกิดขึ้นมาในลักษณะของโครงการนำร่องเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่นโยบายท่านรัฐมนตรีให้ไว้นะครับทำไงที่จะให้ผู้เสียภาษีของเราเนี่ยมีความสะดวก
ค่ะ
มีความสุขในการเสียภาษีอาจจะความทุกข์น้อยที่สุดคือเสียภาษีนี่มันมันยังไงมันเสียเงินนี่มันมันทุกข์คือทุกข์น้อยที่สุดทุกข์น้อยที่สุดในการเสียภาษีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มนำร่องที่ชลบุรีนะครับก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งครับเราก็ถือโอกาสนี้เนี่ยสำรวจปัญหาของผู้ประกอบการในชลบุรี
มันก็ทุกข์อยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คงจะสามารถเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการทั่วประเทศได้ในระดับหนึ่งนะครับเราก็พบว่าปัญหาในการเสียภาษีของเขาเนี่ย
ค่ะ
มีสามประการด้วยกันนะครับ
อะไรบ้างคะ
ประการแรกเนี่ยกฎระเบียบข้อบังคับกฎหมายทางภาษีระเบียบประกาศกระทรวงการคลังประกาศกรมสรรพากรกฎกรมศุลกากรเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
เขาบอกมันยุ่งยากสลับซับซ้อนเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจได้
ค่ะ
ผมเห็นใจครับผู้ประกอบการขนาดเล็กเนี่ยต้องมานั่งเปิดประกาศมาเปิดประมวลรัษฎากรเองเนี่ย
โอ้ยภาษากฎหมายยิ่งอ่านยากเข้าใจยากนะคะ
โอ้ครับ ครับครับครับอันนี้เป็นประการแรกนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารทางภาษีอากรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบข้อบังคับที่ผมกล่าวถึงเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีสถิติอาจจะมีวิธีปฏิบัติอีกมากมายหลายอย่างเนี่ยยังมีการจัดเก็บไว้ไม่เป็นระบบเท่าที่ควร
ค่ะ
เขาเข้าไปค้นคว้าได้ยากมากนะ